กดอะไรให้มันเหวี่ยงอาวุธวะ
เออเวลาเวลาเราหยิบอาวุธอะแล้วมันใช้ยังไงอะ
แก๊งไดโนเสาร์พี่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
มันแล้วแต่ มันแล้วแต่อาวุธ
อ๋อเหรอ
บางอันกดไม่ได้
นี่ได้ตัวใหม่อ่ะไม่ได้อยากใช้ตัวใหม่มาไหมคะด้านนี้ปะ เอ้ย มีกันว่า
มีเนี่ย
น้องวัวน้องวัวเหรอ
นี่ไง
ไม่มีอันนี้
ไม่มี เบคอนไม่มี
ไม่มีอันนี้
เล่นไซบีเรียนนะอยากเล่นวะ
รู้จักแก๊งไอ้ไอ้ไอ้ใดไอ้ใดหรือเปล่า แล้วกูพูดอยู่คนเดียวเลยนะ
แต่ เอ ไอ มาถึงก็ล่อกูเลยนะ
เฮ้ยโดบเลยเหรอ
เอ้ยมันกินยังไงอ่ะมันทำยังไงอ่ะมันทำไมถึงจะได้อ่ะ
คลิก หยิบหยิบมาแล้วคลิกขวามันจะโดบดูดินอตติงอาละวาดแล้วเนี่ย
โอ้โห แม่นจัด
โอ๊ย เกินไปมุ้ยจะเกินไปอื้อ เงียบ ไอ้ไอ้
โอ้โห
โอ้ เหรอโอ้บอก
ดันประตูไว้ดันไม่ให้ไม่ให้เข้าไม่ให้ออกไม่ให้เข้า
โอ้ยจะบอกเลย
มานี่มานี่ไอยูนิคอร์นมานี่โอ้ย
ตีกันไม่โดน
โอ้ย อะไรวะเบคอนมากระโดดถีบผมเนี่ย
เฮ้ยอย่าเปิดประตู
ติด
มันแหวกกลางฮะ
ติด เข้าไปด้วยเข้าไปด้วย
อาติดบังประตูไว้อาติดบังประตูไว้
บาลาติโน
ได้ได้ ไอ้
เฮ้ยอันนี้อย่าบังอันนี้อย่าบังอันนี้อย่าบัง เออ
ไป <laughs> ไอ้ล็อกไป
โอ้ย
โดนออกไปไม่ออนนี่หืมมันนี่โอ๊ย
เฮ้ยนอตติงมันเสพมาตลอดเลยวะ
เอ้ยอยากอยากว่างอ่ะขอขอขอทำไงวะ
กูหาอาวุธด้านบนก่อน
ไอ้เหี้ยตัว
ไอ้
โอ้
ตัวมันอ้วนไปว่ะ
ย
ไปร้อย
โอ้โหผมแข่งเลย
Nothing ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า
นี่ อันนี้
ทำงานค่ะ
มา เจอเชฟแมนบ้าง
Nothing
โอเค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  อืมโอเคโอเคขอโทษครับขอโทษครับ
โทษค่ะ
ค่ะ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 เขาไม่ใช้เสียงแล้วครับ ครับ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 
ล็อก
เปิดประตูเปิดประตูอีกเบคอนเปิดประตู เอ้ย
ขอโดบก่อนดิขอโดบก่อนดิ
ไม่ไม่ไม่ใช่เปิดให้กู
โอ้ย
กระเด็น ไอ้ตาทีกูไป
ครับครับครับเข้าใจครับ
เฮ้ยเฮ้ยผิด
เดี๋ยว
ผิดผิดตัวผิด
ใจเย็นพี่
งั้นเปิดตรงนี้
โอเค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 ตึง
<laughs>
โอเคโอเคโอเคไม่ใช้เสียงแล้วครับ
ไม่ใช่เสียงอะไร เบาๆเบา
มีคนหายไป
เมี่ยม ขวา อืม ที่โยนใครไม่ได้สักคนเลยเหนื่อยว่ะ ไอเออ
ไปโดบมาแล้วมึงเจอกู
อันไหนอ่ะไหนอ่ะ กูหยิบอันไหนไปเลยอันนี้
เอ้ย
<chuckles>
เอ้ย Nothing เกินไหมเปล่า
มีแต่คนโด๊ป
อ่ะ
อืม
ทำร้ายทำร้าย
โอ้ย
มีแต่คนโด๊ป
เอ้ย
โอ้ยแต่น้ำมืดอ่ะ นี่ ไปแล้วออกไงวะ
เอ้ยผมโอ้โดนอีกแล้วอะไรวะ
มา
มึงเตะกูตายเลยอีซอ พรีเมียมไปแล้ว
เฮ้ยพี่มันกระโดดถีบยังไงวะ อ๋อรู้ละ กระโดดคลิกขวาใช่ปะ
แต่ไม่เคยโดนเลยนะมันโดนยากมากเลยนะ
ใช่ๆ ๆแต่มันต้องต้องเล็งดี ๆ
เอ้ย
รอเองก่อน
อุ๊ย Nothing Nothing ฟาดรัว ๆ เลย
ล็อกไอ้ล็อกเป็นโดไอ้ล็อกไอ้ล็อกตัวเหลือง
<chuckles>
อุ้ยเหี้ย
Nothing
ทำทรงตัวเหลืองอยู่ไหน
โอ้ย
มัน
นำตรงตัวเสียงเหรอ
ทรงตัวเหลืองอีนี่ด้านอ่ะมันนี่
ไม่
โอ้ย
เอาออกไป
เอ
อุ้ยกูเตะเพื่อนออกไป
อุ๊ย
โอ้ย มันซุปเปอร์ไซย่าจังวะไอ้ล็อกเนี่ย
โอ้
อ้าว หมดแล้ว
เฮ้ยคนอื่นหายไปไหน
มีคนโดนรุม มีคนโดนรุม
เฮ้ยไปทางนู้น Nothing มันมันทำลายเพื่อนเรา มันทำลายเพื่อนเรา นี่ หมานี่ ออกไป
ไอ้นี่ก็เสพมาตลอดไอ้ล็อก โอ้ยเบคอน
ไอ้เหี้ย
อย่าเข้ามา <chuckles>
นี่น้องแล้วเนี่ย
โหนมหมดเหรอวะเนี่ยซดไม่ได้เลย
ไม่ อย่า Nothing อย่า ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
ไอ้เหี้ยกูขวดนมตีกันนะ
ไป
<laughs>
ไอ้ไปไอ้เอา เอา ไปด้วย
โอ้ย ลูกพี่ใจเย็น
ปิดตัว อ๋อมันตีพวกเดียวกันได้นะ
เฮ้ยใช่มัน
ได้ได้
Certify ได้ มีคนโด๊ปอีกแล้ว
ไม่
ไอ้ล็อกจะโดบอย่างเดียวในชีวิตนี้
เหี้ย
อ้าวเรียบร้อย แตะตายคู่
easy ว่ะ
ใครวะเนี่ยไอหมา
<laughs> ผมเองเนี่ยแหละ
ยืดหน้าเลยนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยนะครับ กูว่าแล้วมันกูเดินไม่ไปไอ้สัตว์เลยกดปุ่มผิด